สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชฐพัช เชี่ยวรอบ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสองห้าสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสาม สาขาโลจิสติกส์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องอาหาร
อาหาร หมายถึง สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆ ไม่ทำให้เกิดโทษ เช่น เนื้อสัตว์ ข้าว แป้ง ผัก ผลไม้ ยกเว้นยารักษาโรค อาหารตามพระราชบัญญัติอาหาร พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หมายถึง ของกินหรือเครื่องค้ำจุนชีวิต ได้แก่ วัตถุทุกชนิดที่คนกิน ดื่ม อม หรือนำสู่ร่างกายไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ หนึ่งจุดสอง วัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้หรือใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตอาหาร
อาหารหลักห้าหมู่ เป็นสิ่งที่เรารับประทานและให้สารอาหารต่างๆ
อาหารหลักหมู่ที่หนึ่ง ได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วเมล็ดแห้ง อาหารหลักหมู่ที่สอง ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล และพืชจำพวก เช่น เผือก มัน อาหารหลักหมู่ที่สาม ได้แก่ ผักใบเขียวต่างๆ เช่น ผักคะน้า ผักชี ผักกาดขาว อาหารหลักหมู่ที่สี่ อาหารประเภทผลไม้ทุกชนิด เช่น ส้ม มะละกอ ละมุด ลำไย สับปะรด กล้วย เป็นต้น อาหารหลักหมู่ที่ห้า ได้แก่ พวกไขมันและน้ำมันพืชต่างๆ เช่น น้ำมันหมูและน้ำมันมะพร้าว ความสำคัญของอาหารในชีวิตประจำวัน อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อชีวิต ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ แต่วิธีการดำรงชีวิตในสังคมไทยปัจจุบันที่เร่งรีบ อาจทำให้เกิดพฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนแปลงไป โดยส่วนใหญ่จะกินอาหารไม่ครบหมู่และไม่ครบมื้อ ฉะนั้นแล้วทุกคนควรกินอาหารให้ครบทุกหมู่และครบทุกมื้อ จะทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงและสุขภาพดี ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ